สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ดรีมทีม บัลลงดอร์ เนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้การแข่งขันฟุตบอลต้องหยุดลงเป็นเวลาประมาณ สาม เดือน และรางวัลบัลลงดอร์ก็ถูกยกเลิกไปในปี สองพันยี่สิบ นี้ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้นิตยสารฟร้องซ์ฟุตบอลก็ได้มีการคิดค้นรายชื่อ ฟุตบอลเลเจนด์เพื่อเลือกทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ และเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบ นิตยสารฟร้องซ์ฟุตบอลก็ได้ประกาศรายชื่อ Dream Team of the Ballon d'Or โดยมี สิบเอ็ด ตำนานที่ได้รับการโหวตจากผู้สื่อข่าวมากที่สุด จะมีใครบ้าง เรามาดูกันในระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตู เลฟ ยาชิน สหภาพโซเวียต เจ้าของฉายาแบ็กสไปเดอร์ ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ จากการเลือกของผู้สื่อข่าวฟร้องซ์ฟุตบอล ยาชินเฝ้าเสาให้กับดินาโมมอสโก และสหภาพโซเวียต ตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขา และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เขากลายเป็นผู้รักษาประตูคนแรกและคนเดียวที่ได้รับบัลลงดอร์ แบ็คขวา คาฟู บราซิล กองหลังชาวบราซิล เริ่มเป็นที่รู้จักในเซาเปาโล ก่อนย้ายไปสร้างชื่อในอิตาลี โดยคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอากับโรม่าและมิลาน กับทีมชาติบราซิลปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอดทศวรรษ ซึ่งเขาคว้าแชมป์โลก สอง สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และ สองพันสอง สไตล์การเล่นเกมรุกและการป้องกันที่ดีของเขาได้สร้างตัวอย่างที่ดีให้สำหรับคนรุ่นหลัง เซนเตอร์ฮาล์ฟ ฟรานซ์ แบ็คเคนบาวเออร์ เยอรมนี เดอะไกเซอร์ แบ็คเคนบาวเออร์ นำเยอรมนีพิชิตถ้วยยูโรที่เบลเยียมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และฟุตบอลโลกที่เยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นำบาเยิร์นคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ด้วยการชูถ้วยยุโรป สาม สมัยติดต่อกัน จากตำแหน่งลิเบโร่ของเขา การเล่นฟุตบอลทันสมัย การออกบอล การเปิดบอลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แม้ว่าเขาจะไม่เคยเล่นเป็นแนวหลัง สี่ คน แต่เขาก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดตลอดกาล และเป็นคนแรกและคนเดียวที่ได้สองบัลลงดอร์ แบ็กซ้าย เปาโล มัลดินี อิตาลี หลัง ยี่สิบห้า ฤดูกาลในกัลโช่ มัลดินีเป็นสัญลักษณ์ของเอซีมิลาน ได้รับตำแหน่งหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ และฟร้องซ์ฟุตบอลยกให้เขาเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดตลอดกาล เหนือโรเบโต คาร์ลอส แม้ว่าเขาจะไม่เคยได้รับบัลลงดอร์ แต่เขาก็คว้าแชมป์ถึง ยี่สิบหก รายการ รวมถึง ห้า แชมป์ถ้วยยุโรป เขาลงเล่น เก้าร้อยสอง เกมในนามทีมลอสโซเนรี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เกมกับทีมชาติ ซึ่งเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ แต่เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับนานาชาติ สอง รายการ คือฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และยูโรปี สองพัน กองกลางตัวรับ ชาบี สเปน ในส่วนของกองกลาง ชื่อของชาบี เอร์นันเดส หนึ่งในดาวเตะสเปนสไตล์ติกิตาก้า แชมป์โลกปี สองพันสิบ และบาร์เซโลนาชุดที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ในสนามแข่งขัน ที่ยกระดับการเล่นให้กับสโมสรและทีมชาติ เขาไม่มีความเร็ว แต่เขาคิดเร็วกว่าใคร เขาจะทำให้คู่แข่งรู้สึกเวียนหัว ไปกับการสัมผัสบอล การเปิดบอลของเขา การผ่านบอลของเขานั้นคิดกรองมาแล้วด้วยมุมมองอันชาญฉลาด ทำให้เขาเป็นนักเตะสเปนที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับใครหลายๆคน กองกลางตัวรับ โลธาร์ มัทเธอุส เยอรมนี ถัดจากชาบีมาในฐานะกองกลางตัวรับก็คือโลธาร์ มัทเธอุส ตำนานของเยอรมันและฟุตบอลโลกที่ลงเล่นฟุตบอลโลกถึง ห้า สมัย และกลายเป็นแชมป์โลกในการแข่งขันที่อิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาเล่นทั้งหมด ยี่สิบสอง ฤดูกาล ประสบความสำเร็จในทุกทีมที่เขาลงเล่นไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์น อินเตอร์ มึนเช่นกลัดบัค แม้ว่าเขาจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แต่ในช่วงปลายการค้าแข้งเขาเล่นเป็นลิเบโร่ ถ้วยเดียวในอาชีพของเขาที่ไม่สามารถคว้าได้ก็คือแชมเปี้ยนลีก กองกลางตัวรุก เปเล่ บราซิล คิงเปเล่ ซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาล ดาวเตะบราซิลมีช่วงเวลาที่ดีของเขากับซานโตส แต่ที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก คือกับทีมชาติบราซิล ซึ่งเขาเป็นผู้เล่นคนเดียวที่สามารถคว้าแชมป์โลก สาม สมัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เปเล่เป็นนักฟุตบอลคนแรกที่ทำได้ หนึ่งพัน ประตู หากนับเฉพาะการแข่งขันอย่างเป็นทางการ เขาเป็นผู้ทำประตูสูงสุดอันดับสองในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ด้วย เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ประตูจาก แปดร้อยสี่สิบสอง เกม กองกลางตัวรุก ดิเอโก้ มาราโดน่า อาร์เจนตินา พระเจ้าสำหรับใครหลายๆคน และปีศาจสำหรับกองหลังฝั่งตรงข้าม ในอาร์เจนติโนจูเนียร์เขาโด่งดังในฐานะดารา ในโบคาจูเนียร์เขาได้รับการยืนยันว่าเป็นไอดอล ในบาร์เซโลนาเขาประสบกับความเจ็บปวด การมาถึงเนเปิลของเขา ปฏิวัติวงการฟุตบอลอิตาลีด้วยการเปลี่ยนทีมที่ต่ำต้อย ให้เป็นแชมป์สกูเดโต้สองสมัย แชมป์ยูฟ่าคัพ กับอาร์เจนตินา เขาได้ร่วมการแข่งขันที่เป็นเหมือนทัวร์นาเมนต์สำหรับเขา ฟุตบอลโลกที่เม็กซิโกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เขาพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งที่สองให้กับทีมบ้านเกิด กองหน้าฝั่งขวา เลโอเนล เมสซี่ อาร์เจนตินา ในวัย สามสิบสาม ปี เมสซี่ยิงได้มากกว่า เจ็ดร้อย ประตู เขาทำลายสถิติการทำประตูทั้งหมดในบาร์เซโลนา โดยเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในลีก เจ็ด ครั้ง และได้รับรองเท้าทองคำ หก ครั้ง ในฐานะผู้ทำประตูสูงสุดของยุโรป เขาเป็นผู้เล่นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ได้รับ หก บัลลงดอร์ แต่สิ่งเดียวที่เขาต้องการทำกับทีมชาติ ถึงแม้เขาจะเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์ แต่เขาไม่เคยคว้าถ้วยรางวัลใดๆเลยกับทีมชาติของเขา กองหน้าฝั่งซ้าย คริสเตียโน โรนัลโด โปรตุเกส ซี อาร์ เซเว่น กองหน้าชาวโปรตุเกสก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง สร้างตำนานดวลกับเลโอเนล เมสซี่เพื่อเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวเตะชาวโปรตุเกสกลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริด สี่ร้อยห้าสิบ ประตูจาก สี่ร้อยสามสิบแปด เกม และสร้างสถิติในแชมเปี้ยนลีกในฐานะผู้ทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน เขาทำได้เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ประตูในอาชีพค้าแข้งของเขา และกับทีมชาติเขาทำได้เกิน หนึ่งร้อย ประตู สำหรับถ้วยรางวัลนานาชาติเขาได้รับ สอง รายการ คือยูโร สองพันสิบหก และเนชั่นลีก สองพันสิบเก้า กองหน้าตัวเป้า โรนัลโด บราซิล เอลฟิโนมินอน เขาคือปรากฏการณ์ เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ การค้าแข้งของเขาที่ พี เอส วี บาร์เซโลนา และอินเตอร์มิลาน เขาถูกเปรียบเทียบกับเปเล่ แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะทำให้เขาอยู่บนจุดสูงสุดในการค้าแข้งของเขาได้ไม่นานนัก เขาเป็นดาวเด่นและผู้ทำประตูสูงสุดให้กับบราซิลในการคว้าแชมป์โลกฟุตบอลปี สองพันสอง และหลังจากจบฟุตบอลโลกครั้งนั้น เขาก็ย้ายเข้ามาเป็นหนึ่งในกาแล็กติกอสกับเรอัลมาดริด